เส้นนมจีน โชคดีจริงครับได้พระองค์นี้
แล้วองค์เนี้ย ด้วยความที่สมบูรณ์เดิมอ่ะเห็นสนิมที่ขึ้นตามซอกตามใครพระ
อยากชมผู้มากบารมีพระปิดตาวัดทอง
คือตอนเนี้ยเวลาพระหายากๆอ่ะพระแพงๆอ่ะ มันไม่เจอง่าย
ลงประมูลครับอาจารย์องค์นี้
เนี่ยอันนี้อยู่กับผมมาโอ้โหหลายปี
เก่าดูง่าย
นะครับ ก็เอกลักษณ์ก็คือยันเนี่ยปั้นทีละเส้น ยิ่งเล็กยิ่งแพง ปั้นยาก ยันปั้นทีละเส้น นี่ ไม่มีตะเข็บ แล้วเนื้อสำริดต้องเป็นแบบนี้
คลาสสิก สำลีด พี่สุเบศบอกปูสุกไหมครับ
นะ
เนื้อแท้ดุดันเลยแท้ตั้งแต่แรกเห็น
ที่เก็บไว้อะเพราะว่า มีองค์เดียว ที่ได้มาในชีวิตนี้
พี่คมสันบอกดูง่ายเป็นสำริดเงิน
สิ่งที่ของเก๊ทำไม่ได้ คือ ส่วนผสม เพราะเขาไม่รู้ส่วนผสมว่าผสมยังไงสองความเก่า
วัดหนังล้วงนอกวัดทองล้วงใน พระแบบนี้คนที่เลือกเก็บกันครับโคตรหายากปั้นทีละองค์
คืออย่าพูดถึงว่าเลือกเก็บเลยคือนี่คือเบญจภาคีของเมืองไทยครับ นะนี่เป็นพระปิดตาเบญจภาคีของเมืองไทยนะเนื้อสำริด
เนื้อเหมือนปูเอี่ยมเลยครับเนื้อเดียวกับปูเอี่ยม
ท่านทำพร้อมกัน ปูเอี่ยมกับพระธาตุพระทอง หลักล้านทั้งคู่
2 นาทีลงเลย
เนี่ยหลักล้านทั้งคู่โอ้โห ต้องบอกว่า
พี่พีรพันธ์บอกปิด60,000
พี่ มีปุ่มบล็อกไหม
คุยกันหลักล้านครับรายการนี้
แซวนะครับ อ่ะโอเค นี่ถ้าเวลาเราไปซื้อ ปูเอี่ยมคุณเห็นสนิมไหม ที่เกิดขึ้นตามกาลเวลา ถามว่าทำไมองค์เล็กจึงแพงองค์เล็กเทยากนะเท
เอาไป 70,000 <laughs> พี่วัดมงคล
ผมกระซิบได้ไหม
พี่แสนบอก200,000ไม่อยู่
ผมกระซิบได้ไหม ว่าถ้าที่อื่นก็ต้องหลักล้านนะครับ
โอ้โห มา
เอางี้ก่อนให้ดูความแท้ก่อน ให้ดูความแท้ก่อน
เบญจภาคีพระปิตาเมืองไทยครับ
วิธีดูแท้ดูยังไงให้แท้ก่อนนะครับ ซึ่งเนื้อแบบเนี้ย จะเป็นพระเนื้อสำริด100 กว่าปีที่แล้ว แบบนี้จะไม่มีในพระเกจิใหม่ๆเพราะอิ่มหัวเขาว่าเก่าๆก็ไม่มีเนื้อนี้ ปู่ทิมวัดละหารไร่ไม่มีเนื้อนี้เพราะเกษมไม่มีเนื้อนี้ โอเคเนื้อแบบนี้เป็นเนื้อสำริดยุค100 กว่าปี เนื้อแบบนี้เป็นอะไรก็ได้ตังค์เป็นอะไรก็แพง นะครับก็แพงอยู่แล้วเพราะนี่เป็น1 ใน 5เบญจภาคีเมืองไทย โหแล้วองค์นี้ต้องบอกว่าสวยสมบูรณ์ คลาสสิก โหดูสนิมที่ขึ้นตามองค์พระ
เนื้อเก่าได้ใจ พระในฝันของใครหลายๆคนครับ
นะฮะ
เนื้อเหมือนหอยสัง10 ล้าน
ต้องเหมือนกันต้องเหมือนกัน
แอบดูอยู่นะพี่มีน
ต้องเหมือนกัน
พี่นานงสวัสดีครับ2 นาที
ต้องเหมือนกันเอาองค์นี้
ใครจะมีบารมี สำริดครับอันนี้เป็นสำริดครับพี่
สำริดครับ
เบญจภาคีปิตาเบอร์ 1ของไทย
ยิ่งเล็กยิ่งแพงนะครับผมจะบอกให้ภูผมทำตลับอะมาตัดใส่ไว้ นานมากๆนี่ โหแบงค์ วันอะไรทำไมให้ผมหยิบพระสององค์นี้ผมขึ้นมา
เนื้อแบบนี้เป็นอะไรก็แท้
ถ้าเนื้อแบบนี้ก็จะเหมือนประภามณฑลปู่สุข เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยนะหยิบมาเนื้อจะเหมือนประภามณฑลปู่สุขเนื้อจะเหมือนปิดตา นะยุคโบราณทั้งหมดทั้งมวล นะครับ
ใหญ่10 องค์ไม่เท่าเล็กองค์เดียว
คือไม่รู้ว่าจะรู้กันหรือเปล่าว่าเล็กกับแพงกว่าใหญ่ ย้ำนะครับเล็กแพงกว่าใหญ่
ลุยครับอาจารย์รอนานแล
โอ้โห
้ว
รอนานแล้ว
นี่ก็วัดทองพี่
อันนี้วัดทองครับก็คือเนื้อเนี่ย เนื้อแบบนี้ทำเก๊ไม่ได้ โอ้โห จริงเหรอ
2 นาทีมา พร้อมตลับไหมครับ โห
พร้อมตลับไหม
พี่เขาถามครับ
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องพร้อมอ่ะถ้าได้ไปไม่ให้ตลับก็ไม่รู้จะแขวนยังไงอะ
ใช่องค์นี้พร้อมตลับนะครับพี่
นะครับเนื้อนี้คือเนื้อสำริดเงินนะฮะแล้วเนื้อสำริดเงินแบบเนี้ย สองวัดที่หลักล้านก็คือวัดหนังวัดทอง นะวัดหนังล้วงนอกวัดทองล้วงใน ไอ้แบบนี้ไม่มีใครทำเก๊ได้เนื้อแบบนี้แล้วก็ทั้งชีวิตเล่นพระมาก็ได้องค์เดียวเนี่ยแหละ โอ้โหเอาจริงเหรอ
เขียนใส่มือก่อนครับอาจารย์สวยจริงสวยจังสวยจนมือสั่นตลับใหญ่มากส่งกับพระปิตาวัดทองเลยครับ
เอาว่าไอ้เขียนใส่มือต้องเขียนอยู่แล้ว ก็ นะฮะพระปิตาพระทัพพระทองไม่ได้มีเยอะ ให้ปิดตาที่ทำเทแล้วแบบว่าเข้มขลังอะสำหรับวัดหนองทรายที่ ทำตามตำราของพระหล่อของพ่ออิ่ม แต่ก็จะแตกต่างกันด้วยความเก่าเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้
เห็นเขาขายกันหลักล้านทั้งนั้นของรักของห่วงเลยครับองค์นี้เก็บมานานแล้ว
เนี่ย
หลักล้านของแท
ต้องบอกว่าสนิมที่ขึ้น
้ อาจารย์หายใจลึกๆเอาแล้วดูมาเพิ่งเห็นอาจารย์แบงค์
ไม่มีใครไม่รู้ราคาพระปิดตาวัดทอง นะครับบางคนกลัวเก๊เอาง่ายๆนะ ไม่ต้องใช้ว่าประกันหรอกผมประกันให้อยู่แล้วเอาง่ายๆว่าของเก๊ไม่สามารถทำให้เนื้อเหมือนของแท้ ก็ขนาดพระแท้ของเกจิยุคหลังๆอะยังไม่สามารถทำเนื้อแบบนี้ได้เลย มัน impossible ครับไม่มีทางที่จะทำพระปิดตาวัดหนังหรือปิดตาวัดทองเก๊ได้ นะมันไม่มีทางเก๊เหมือนนะ ไอ้ที่เราโดนพระเก๊เพราะเราเชื่อคนขาย ความเก่าเนี่ยไม่มีพระอะไรที่มาทำได้เหมือนปิดตาวัดหนังวัดทองสำริดเงินแบบนี้เข้าใจง่าย2 นาที
2 นาที มาแล้วครับเปิดแรก 50,000 บาทเวลาเดินแล้วมาที่ 65,000 บาทครับ
ตลับก็ต้องมี30,000 กว่าครับ
พอทับนี่ยุคเดียวกับพ่อแก้วเครือวัดไหมครับอาจารย์
เอาว่านะท่านเป็นเบญจภาคีปิดตาของท่านคือ1 ใน 5 1 ใน 5ของจักรพรรดิพระปิดตายุคเดียวกันครับ
ราคาสุดท้ายมาที่ 70,000 บาทมาที่ 100,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ที่ใส่อยู่นี่ปิดตาพ่อเกษมเนื้อเงินปิดตาปู่ทิมวรหาไร่เนื้อนวะมั้งครับ
มาที่ 105,000 บาทแล้ว
พระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียวเก็บแบบนี้นะฮะคือเขาทำไมเขายอมจ่ายหลักหลายหลายล้านเพื่อได้แขวนพระปิดตาของพระครูทัพคิดเอาเองแล้วจะหาหลวงพ่อทับวัดทองเป็นจ่าภาคีตอนนี้คุณต้องจ่ายเท่าไหร่ แค่นั้นเองวันนี้คุณมีโอกาสใส่ราคาคนที่มีตังค์ที่สมบัติรอว่าเมื่อไหร่จะมีพระเบญจภาคีเนี่ยพระมีใบสั่งใครก็อยากจะได้นะแต่สำหรับผมให้กับครอบครัวสันขวานก่อนเสมอนะครับ
มา 105,000 บาทมา 110,000 บาทครับ
ผมฟังราคาเห็นราคาอยู่ก็นะเหลือเวลาอีก50 กว่าวินาทีใส่กันไปนะครับ
500,000เป็นอย่างต่ำอยู่ที่ 110,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 110,000 บาทมา 112,000 บาทแล้ว เงินถึงใจถึงจะได้ครอบครอง มาที่ 120,000 บาทแล้ว
ต้องบอกว่าแสนกว่าบาทพร้อมตลับเท่ากับพระยังไม่ถึงแสนแสนหนึ่งจะซื้อปิดตาเป็นจ่าภาคีได้ก็ขอบคุณครับ นะฮะผมก็อยากเห็นเหมือนกัน นะครับว่านะ พระปิดตาเบญจภาคีที่แท้ดูง่ายแบบนี้ นะจะทำให้เกิดมิติ นะอะไรในช่องสันขวานวันนี้ได้บ้าง
พระแบบนี้ต้องคู่บุญเท่านั้นถึงจะได้ครอบครอง มาที่ 121,000 บาทครับมาที่ 125,000 บาทแล้ว มาที่ 125,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เสียดายตังค์ไม่ได้พระแล้วราคาที่ใส่อยู่เนี่ยถ้าซื้อปิดตา พอทับได้ก็นะฮะ
มา 127,000 บาทมา 130,000 บาทมา 132,000 บาทราคาสุดท้ายอยู่ที่ 132,000 บาทมา 135,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เหรียญอนุบาลพ่อกลวยยังไม่ได้เลยครับ
อยู่ที่พี่เก่งสิทธิ์ปูกวนนะครับ 135,000 บาทแล้ว มา 137,000 บาทที่พี่เก่งสิทธิ์ปูกวนครับ ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่
สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นนะ ผู้ที่สะสมพระเครื่องยอดนิยมรู้ราคาพระ นักสะสมตัวจริงเขาจะสะสมพระที่เล่นจริงๆ
ปิดไปที่พี่เก่งสิทธิ์ปูกวนนะครับ 137,000 บาท
เมื่อไหร่ที่มีพระยอดนิยมมาเนี่ย ไม่เคยรอดนักสะสมในไลฟ์ผม ท่านนายกครับ ที่เขาบอกว่าคนดูพระเป็นอะ ได้เปรียบ องค์เนี้ย เขาเปิดผมอะเท่าไหร่รู้ไหมแบงค์ เขาเปิดผม500,000ที่ตลาดกอบกุลอยู่ที่นั่น ซื้อจบเนี่ย2 ชิ้นแสน ถ้าผมไม่ขาดทุนอะผมให้ได้หมดท่านนายกองค์เนี้ยท่านนายกนะ แขวนโชว์ติดตัวประจำกายได้ท่านนายกประหยัดตังไป ผมกล้าพูดว่าประหยัดตังไปเนี่ย หลายหลายแสนถึงเป็นล้าน นะฮะ ผมจะบอกให้ นะครับ ขอคอมเมนต์เกี่ยวกับพระปิดตาองค์นี้ในไลฟ์หน่อย ท่านมีเจ้าของท่านจึงทำให้ผมเนี่ยหยิบออกมาจากเซฟ วันนี้ผมนั่งเปิดนั่งดูพระนั่งแยกพระ ผมตัดตลับใส่ไว้เนี่ย4 ปีแล้วครับจนอะทำไมองค์นี้จึงอยู่ในกล่องรู้ป่ะ
อ่า
ผมได้ปิดตาปู่จันบ้านยางพิมพ์เล็กมาผมก็เอาตลับเนี่ยมาใส่ปู่จันอยู่นานเลย
อืม
นะครับองค์เนี้ยก็เลยอยู่ในเซฟนานวันเนี้ย ผมนั่งหาของหาส่องหาเก็บก็เข้ามาบ้านใหม่ ก็จะระเบียบพระอ้าว ไม่มีพระปิดตาวัดหนังวัดทองแท้ๆให้แฟนเพจในไลฟ์ผมเห็นมานานจะไปซื้อที่ไหนอ่ะจะไปหาที่ไหนมันหาซื้อไม่ได้ 3-4 ปีก็ไม่ได้เห็นก็เราจะเห็นคนนั้น5 ล้าน10 ล้าน7 ล้าน ใช่ พระปิดตาวัดหนังวัดทองเนี่ย นะครับเป็นล้านอยู่แล้ว องค์นี้คือหยิบมาให้ในไลฟ์เนี่ยได้เห็นกันว่า ถ้าของแท้เนี่ยมันไม่ได้ดูยากเลยถ้าใช้ความเก่าในการดู
ไม่ค่อยมีหลุดมาในวงการครับพี่เก่งศิษย์ปู่กวน
นะท่านนายกขอโอเค3 ตัวไม่ขาดทุนผมให้ได้หมดนะครับเพราะชีวิตผมเนี่ย ถ้าใครจะรู้จักผมจริงๆอ่ะคือเงินทองอ่ะมัน นะมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ขนาดในราชชีวิตผมนะครับสร้างความสุขให้กับแฟนเพจสำหรับรายการเนี้ย ผมเชื่อว่าทุกคนที่เชียร์ทุกคนที่ดูก็มีความสุข
ยินดีด้วยครับพี่เก่งพระอมตะยอดนิยมอยู่ที่ไม่นายกเก่งทั้งนั้นเลย
ผมขอต้องยืมท่านนายกสอนก่อนก็จะประมาณนี้ครับ
องค์ดาราเลย
พอหยิบมาความเก่าของเนื้อสำริดเนี่ยต้องชัดเจนก่อน
ขอโลกธาตุบ้าง
ครับแป๊บหนึ่งนะครับนะเอาว่า เนื้อแบบเนี้ย ไม่มีพระเกจิยุค ไหน ปี 80 ยังไม่มีเนื้อนี้เลย เนื้อแบบเนี้ยก็คือตำรับของวัดหนังวัดทอง นะ จำเนื้อแคปหน้าจอดูไว้ นะครับ2ยันทุกตัว ปั้น นะฮะปั้นเส้น นะขี้ผึ้ง นี่เอกลักษณ์จากงานปั้นก็ทำให้เห็นได้ แล้วเล็กอ่ะคิดสิเขาต้องปั้นละเอียดขนาดไหน
เส้นเล็ก
นี่เขาต้องปั้นละเอียดขนาดไหน
เส้นนมจีน โชคดีจริงครับได้พระองค์นี้
แล้วองค์เนี้ย ด้วยความที่สมบูรณ์เดิมอ่ะเห็นสนิมที่ขึ้นตามซอกตามใครพระ ผมต้องบอกว่า ก็ ทั้งชีวิต เจอองค์เดียวแล้วก็หลังจากนี้ไปก็ไม่น่าจะนะครับสมบัตินะครับเขามีเจ้าของของเขาผมบอกไงพระเนี่ยเขามีคู่บุญของเขานะ
ท่านอยากให้ทุกคนได้ศึกษาท่านรู้ว่าอยู่กับคนไหนแล้วมีคุณค่าอาจารย์ใจถึงใจดีสุดๆครับพี่ณัฐวุฒิ
นะขอให้ ท่านนายก เลือกเป็นพระหนึ่งองค์ที่แขวน ประจำกายแล้วกันครับผม นะเวลาแขวนไปไหนเนี่ย ผมบอกว่าบารมีผมเชื่อนะว่าสำริดเงินเนี่ยเขาใส่เงินพดด้วงจริง
ใส่อยู่แล้วพี่
ๆนะถามผมนะใส่เงินพดด้วงจริงเพราะว่าปิดตาแบบเนี้ยเป็นปิดตาที่นำมานะคุ้มตัวนะครับมีคุณวิเศษนะ แล้วก็หนุนนำนะ วาสนาบารมี นะครับ
ลูกอมแล้วก็เขาทำองค์ไม่เลี่ยม
องค์นี้ นะ องค์นี้จะเป็นองค์ที่
โอ้
นะผมเชื่อว่าจะเข้าใจยากกว่าองค์นั้น เพราะว่าถ้าเป็นปิดตาของวัดหนังวัดทองเนี่ย เขาเน้นสำริด เขาเน้นสำริด นะครับ ง่ายๆก่อน ใครเคยเจอพระปิดตา เนี่ยเขาเรียกหัวบายศรี เนื้อนี้ที่ไหนบ้าง
เนื้อนี้ที่ไหนบ้างครับ
ใครเคยเจอที่ไหนบ้าง
แบบนี้ก็แท้เข้าใจง่ายนะครับ
อันนี้เข้าใจง่ายครับเพราะอันนี้คือเนื้อเดียวกับ เอาว่าพระชัย
ปูสุก
ปูสุก พอทาพะเนียงแตก หรือสีพ่ออิ่ม
พอทาต้น
นะครับหรือพระชัยปูเอี่ยมวัดหนัง
บางคลาน
อย่างนี้ก็จะเก่ากว่าอินโดจีน
น่าจะเป็นของหลวงพ่อลุงท่ากระบือครับพิมพ์วัดทองก็ต้องวัดทอง
นะครับ ก็จะบอกว่า ในความที่เวลาเนื้อแปลกอ่ะเขาก็จะตีเป็นหลวงพ่ออื่น
ผมว่าแท้ดูง่ายนะ
คือจริงๆอันเนี้ยมันก็บอกสาพ่อผันสันเพชรมั้งล่ะคือถ้าตียอมรับเป็นวัดทองก็ต้องจ่ายแพง ชาวใช้ภาษาชาวบ้านนะครับพี่แฮปปี้ไม่กล้าซื้อเป็นวัดทอง ไม่กล้าซื้อเป็นวัดทองก็ตีเป็นวัดอื่นเหมือนกันครับตอนผมซื้อผมก็ไม่ได้ซื้อราคาวัดทอง ผมไม่ได้ขายไม่ต้องดราม่านะครับ ตอนผมซื้อผมก็ไม่ได้ซื้อวัดทองถูกป่ะ ถ้าเกิดว่ายอมรับเป็นวัดทองก็ต้องซื้อราคาวัดทองใช่ไหมคุณแซมใช่ไหมพี่แฮปปี้ แต่ถามว่าซื้อมาแล้วเนี่ยในใจอ่ะ ถ้าไม่คิดถึงราคาคิดว่าพระองค์เนี้ย วิธีการดูอ่ะ นะครับ ว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้หรือเปล่าเนี่ยพระนี้เป็นที่ไหนเนี่ยชัดเจนครับพระแบบนี้อายุเป็น100 ปี ปู่สุขเนื้อนี้ปะล่ะ
เนื้อนี้
พอทานเนื้อนี้ปะล่ะ
เนื้อนี้
ปู่เอี่ยมอ่ะพระชัยปู่เอี่ยมเนื้อนี้ปะล่ะ
เนื้อนี้พี่
พอลุงมีเนื้อนี้ปะล่ะเอา ไปดูเหรียญหล่อสวนส้มดิ เหรียญหล่อสวนส้มพายขาวๆเนื้อนี้ไหม ไม่มีก็เหรียญหล่อสวนส้มอ่ะ เห็นปะสามเหลี่ยมอ่ะ นึกออกกันไหมนะพี่แฮปปี้นึกออกไหม ห่างจากนี้ครึ่งหนึ่งอ่ะ ใช่ป่ะ คือแค่เราไม่อยากจะซื้อราคาวัดทอง แต่ซื้อนะแต่มันอยู่ที่ว่าเจ้าของอ่ะจะยอมขายหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับการเจราจา นี่ก็อยู่กับผมมา 3-4 ปีเหมือนกัน
ลงสนาม
ก็ยังไม่เจอองค์ที่สอง
ไม่ขายครับพี่ ขอตะกรุด
นะครับ
กู้ใจ
อันนี้หยิบมานั่งพูดคุยกันว่าถ้าแบบนี้จะตีเป็นที่อื่นอ่ะ มัน ตีได้อ่ะแต่เอาความเป็นจริงแล้ววัดนั้นก็ไม่มีแบบนี้หรอกให้ไปตีเป็นพระลุงพระลุงก็ไม่มีใครได้ไปตาแบบนี้หรอกเอา ใช่ไหมแล้วเนื้อโลหะเขาดูสามเหลี่ยมดิห่างกว่ากันครึ่งหนึ่ง แบบนี้100 กว่าปีครับ นะถ้านึกไม่ออกนึกถึงปู่สุขนึกถึงฤาษีพระอิ่มวัดหัวเขานึกถึงพระชัยปู่เอี่ยมอ่ะเนื้อนี่แหละ นะครับอ่ะอันนี้ก็
เนื้อเหมือนปลามะไฟ
ใช่
พอไปกำแพง
นะแบบนี้คือหยิบมาโป๊ะ นะครับ ถ้าคุณคิดว่าเป็นพระหลักล้านคุณก็จะใจสั่นมือสั่นตาสั่น แต่ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นพระหลักร้อย นะถ้าคิดว่านี้เป็น พระอิ่มหัวเขา เหรียญหล่อเขาตะเข้าเหรียญหล่อว่าทองนพคุณ ง่ายเลยไหม
ง่ายเลยโอ้โหเจ็บจี๊ดถึงหัวใจ อันดับหนึ่งฝั่งทน พอไป
ง่ายเลยไหมหยิบอันนี้มาโป๊ะ
พระหลักยอดนิยม
ท่านคิดว่าอันนี้เป็นหล่อว่าทองนพคุณหล่อเขาตะเขา
สวยกว่าองค์ที่ซื้อกันล้านหนึ่งอีกครับ
นางกวักพระอิ่ม ง่ายเลยไหม แค่นี้แหละครับวิธีการดูพระ
ราคาครับอาจารย์ พอไปหลักล้าน